สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ตะลึงช็อกสะเทือนไทยลีกข่าวด่วนสื่อดังเวียดนามนะครับตีข่าวมาดามแป้งสนดึงปาร์คฮังซอกุมบังเหียนการท่าเรือสื่อดังเวียดนามประโคมข่าวมาดามแป้งนะครับนวลพันธ์ล่ำซำบิ๊กบอสจอมทุ่มของการท่าเรือ FC สนดึงตัวปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้มาคุมทีมมาดามแป้งนะครับนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ทีมดังในศึกไฮลักซ์รีโวไทยลีกสร้างความฮือฮานะครับที่ตกเป็นข่าวสนดึงตัวปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้มาคุมทีมในฤดูกาลหน้าจากการรายงานของ สื่อของเวียดนามนะครับนั่นก็คือบันทันเฮา .vn ทั้งนี้สถานการณ์ปัจจุบันยอดทีมแห่งถิ่นแพสเตเดียมอยู่อันดับที่ 8 เท่านั้นในลีกนะครับ ด้วยการมี 33 คะแนนจากการลงสนาม 25 นัดในขณะที่รายการ AFC Champions League พวกเขาเพิ่งแพ้อุนซันฮุนไดทีมดังจากเคลีกเกาหลีใต้มา 3-0 ร่วงตกรอบเพลย์ออฟไปตามระเบียบอย่างไรก็ตามชื่อของปาร์คฮังซอไม่ได้อยู่ในลิสต์รายชื่อของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC โดยมีอีก4คนที่เป็นตัวเลือกที่ทางมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำจะเคาะเลือกให้มาคุมทีมเพื่อล่าความสำเร็จในซีซั่นหน้านะครับ ก็เป็นสื่อทางเวียดนามเล่นข่าวนี้นะครับตีข่าวแบบใหญ่โตกันเลยทีเดียวเอาอีกแล้วเวียดนาม ทำให้เต็มที่วันเดเล่เชื่อโฟแบร์พัฒนาสู่ช้างศึกชุดใหญ่ได้แน่นอน ไปด้วยกันแน่นอนบทสัมภาษณ์ของวันเดเล่นะครับเฮดโค้ชของลำพูนวอริเออร์พูดถึงอนันต์ยอดสังวาลและมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดU23 ปีเป็นครั้งแรก อนันต์ยอดสังวาลนะครับตัวรุกจากทัพราชันโคขาวสุดดีใจที่มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดU23 ปีลุยศึกดูไบคัพโดยเจ้าตัวเปิดเผยรู้สึกดีใจมากกับโอกาสครั้งนี้และยังทำตามความฝันของแม่ได้สำเร็จที่จะทำให้เต็มที่ให้ถึงที่สุดขณะที่กุนซือชาวบราซิเลียนอย่างวันเดเล มาชาโดดาซิวาจูเนียเชื่อว่าลูกทีมคนนี้จะพัฒนาฝีเท้าไปได้ไกลกว่านี้ในอนาคตอย่างแน่นอน โดยวันเดเลนะครับมาชาโดดาซิวาจูเนียได้กล่าวถึงอนันต์ยอดสังวานไว้ว่า โฟแบนทำผลงานได้ดีมากตั้งแต่เล็กแรกรวมถึงการรักษามาตรฐานจนถึงติดทีมชาติชุดU23 ปีได้ ผมก็บอกกับเขาไม่ต้องห่วงทีมให้โฟกัสกับทีมชาติให้เต็มที่เพราะนั่นเป็นอนาคตแล้วผมก็บอกให้นักเตะทุกคนตั้งใจซ้อมตั้งใจทำให้เต็มที่เพราะอาจจะมีโอกาสแบบนี้บ้างแล้วผมก็หวังว่าเขาจะฟอร์มดีกับทีมชาติเหมือนกับสโมสรอีกด้วย ผมคิดว่าโฟแบร์ยังอายุน้อยเขายังพัฒนาได้อีกเยอะผมเชื่อว่าเขาจะรักษาฟอร์มการเล่นจนติดทีมชาติชุดใหญ่ได้แน่นอนรวมถึงนักเตะลำพูนอีกหลายๆคนอีกด้วยเรามีโอกาสที่ดีที่จะติดทีมชาติชุดใหญ่ได้ในอนาคต โดยผลงานของทัพราชันโคขาวหลังผ่านพ้นไป แข่งไป 27 นัด ทีมรั้งอยู่ในอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนโดยการเก็บไปถึง 53 คะแนน แบ่งเป็นชนะ 15 นัดเสมอ 8 และแพ้ไป 4 นะครับ ลือหึง BG หวังรวบปีกดีกรีทัพช้างศึกเติมเต็มระบบโค้ชแทกู ความเคลื่อนไหวของสโมสรกระต่ายแก้ว BG ปทุมยูไนเต็ด ทีมแชมป์เก่าไทยลีกนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วและปัจจุบันรั้งอยู่ตำแหน่งรองจ่าฝูงของศึกรีโวไทยลีก 2021-2022 โดยในฤดูกาลนี้นะครับกระต่ายแก้วมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งเฮดโค้ชถึง 2 คนด้วยกันนะครับและปัจจุบัน BG ก็ได้ใช้งาน มาโกโตะนะครับเทกุระโมริ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นที่ทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชคุมทีมอย่างเป็นทางการมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแม้จะมีผลงานที่โอเคในระดับหนึ่งแต่ภาพรวมแล้วกระต่ายแก้วก็ยังมีฟอร์มการเล่นที่ไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่นักโดยเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-4 ในศึกลีโวลีกคัพนะครับ 2021-2022 รอบ 8 ทีมสุดท้ายส่วนหนึ่งนั้นก็มาจากสาเหตุที่แทกูซังนะฮะตัดสินใจเปลี่ยนระบบการเล่นของ BG จาก 3-5-2 มาเป็นใช้ระบบ 4-4-2 หรือ 4-2-3-1 แบบสไตล์ญี่ปุ่น ในการใช้งานกับกระต่ายแก้วซึ่งในระบบดังกล่าวก็ได้เกิดจุดที่ยังต้องเสริมทัพอยู่เพราะ BG ไม่ได้มีผู้เล่นในตำแหน่งปีกธรรมชาติให้เลือกใช้งานเท่าไหร่นักโดยในช่วงเกมหลังๆต้องทางเอานักเตะกองกลางตัวรุกอย่างวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ หรือสุริยาปุริสายไปเยือนเริมเส้นทางกวาบขวานะครับส่วนทางกราบซ้ายก็มีบางนัดที่ต้องดันเอาเฮนเนสโตภูมิภาที่เล่นแบ็กซ้ายเป็นส่วนใหญ่ยืนมาเล่นเป็นปีกซ้ายทำให้เกิดกระแสข่าวลือว่า BG เตรียมทุ่มทุนสร้างอีกครั้งในการดึงตัวนักเตะดีกรีทีมชาติไทย โดยเป็นนักเตะในตำแหน่งปีกธรรมชาติที่เล่นเกมรุกได้ดีมีความเร็วความคล่องตัวสูงและมีลูกเปิดที่แม่นยำโดยเฉพาะจะหวังนำมาเป็นหนึ่งในการสร้างทีมในระยะยาวภายใต้ระบบการทำทีมของมาโกโตะเทกุระโมรินะครับ โค้ชเฮงแนะฉลามจูเนียร์จงดูข้อดีข้อเสียของรุ่นพี่เป็นตัวอย่าง ประธานเทคนิคฉลามชลชลบุรีนะครับชี้วัยรุ่นคือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหากคิดผิดทางอนาคตอาจจะหายนะ โดยมีตัวอย่างเห็นทั้งดีและร้ายจากรุ่นพี่ให้ศึกษามากมายที่ต้องการประสบความสำเร็จในอาชีพ โค้ชเฮงนะครับวิทยาลาหกุลประธานพัฒนาเทคนิคของสโมสรชลบุรี FC เปิดเผยกับทีมงานข่าวบอลไทย .com ว่าแม้อะคาเดมี่ของชลบุรีจะได้รับการชื่นชมเรื่องของการสร้างนักเตะขึ้นมาประดับวงการลูกหนังไทยมากมายนะครับแต่เด็กก็คือเด็กไม่ว่าสโมสรไหนรวมถึงชลบุรีก็ประสบปัญหาเรื่องพฤติกรรมเสี่ยงของวัยรุ่นถึงสิ้น ทั้งนี้นะครับโค้ชเฮงนะฮะก็ได้พร่ำสอนและลงรายละเอียด ถึงตัวนักเตะทุกคนที่เริ่มมีพฤติกรรมเสี่ยงไปในทางที่ผิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหล้ายาปาปิ้งหรือผู้หญิงโดยยกตัวอย่างจากรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จและคนที่หายไปจากสารระบบที่มีความสามารถให้ได้ศึกษาซึ่งก็มีความแตกต่างในเรื่องของวิธีคิดของแต่ละคนการควบคุมดูแลของสโมสรและครอบครัวเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่จะช่วยขัดเกลาแต่เจ้าตัวนักเตะต้องมีความคิดที่เป็นมืออาชีพและไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสิ่งที่อโคจรเพื่อให้เส้นทางอาชีพของตนนั้นไปได้สูงที่สุดโดยโค้ชเฮงนะครับก็ได้เปิดเผยทิ้งท้ายไว้ว่าในอะคาเดมี่ฉลามชลแต่ละรุ่นล้วนแล้วแต่พบข้อบกพร่องและแนะนำสิ่งเหล่านี้มาปรับปรุงใช้กับรุ่นถัดๆไปทำให้รุ่นหลังๆเด็กจากอะคาเดมี่ของชลบุรีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องของฟุตบอลทัศนคติความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นตามลำดับอย่างแน่นอนส่วนใครนะครับที่ไม่สามารถปรับตัวตามได้นะครับและทำผิดวินัยจนเกินเยียวยาแล้วก็จะถูกคัดออกอย่างแน่นอนแม้จะมีฝีเท้าดีแค่ไหนก็ตามนะครับ ก็ฝากถึงน้องๆด้วยนะครับต้องสู้ๆนะครับถ้าอยากจะมีอนาคตเหมือนพี่เจชนาธิปสงกสินพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็ต้องขยันซ้อมเหล้ายาปาปิ้งห้ามแตะเรื่องผู้หญิงด้วยนะครับรักเดียวใจเดียว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 20 มีนาคมนะครับ